กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่าน และอาจารย์แพทย์ที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันนางสาวชลวิศา พร้อมสุข วันนี้หนูก็มาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชีววิทยา biological นะคะ หนูก็เป็นคนไข้คนหนึ่งของจิตเวชและประสาทวิทยา หนูอ่านหนังสือเจอใน หนูมีหนังสือว่างั้นเถอะ หนูอ่านหนังสือเจอเกี่ยวกับประสาทวิทยา หนูเจอในหนังสือนั้นเขาอ่านว่าเซลล์ในประสาท แต่มันก็จะคล้ายๆคลึงกับที่อาจารย์แพทย์สอนเด็กนัก เด็กนัก resident หรือนักเรียนแพทย์ อาจจะคล้ายๆคลึงกันนะ หนูเป็นครูฝึกหัดที่อยู่โรงเรียน และก็คงคล้ายคลึงกันนะคะ ที่หนูมาพูดเนี่ย หนูอ่านมานิดนึง แต่หนูเอาน้ำน้ำเนื้อมา ประสาทของเราเนี่ย มันหนึ่งมันต้องมีกระดูกและเนื้อเยื่อ เส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดง ข้อ 2 ปลายประสาท เช่นถ้าหนูทำ EEG เนี่ย จะมีหลายเส้นเลยที่สามารถแปะเนี่ยที่พยาบาลแปะไว้ให้ จะเป็นตัวยาแปะไว้ให้แล้วก็ทำ EEG Monitor Lab หนูทำประจำเลย แล้วก็ทำ Monitor Lab เนี่ย ข้อ 1 ลืมตา หลับตา ลืมตา หลับตา ลืมตา หลับตา แล้วอีก 30 นาที เป่า คือเป่า เอาปอดลมหายใจแล้วก็เอาตัวการหันลมเป่าให้ตัวการหันหมุนได้ พี่พยาบาลเขาทำอย่างนี้ แล้วคุณหมอจะเช็คอาการเป็นคลื่น คลื่นเหมือนคลื่นแม่เหล็กแล้ว มันจะเป็นเหมือนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เท่าที่หนูศึกษามานะ เท่าที่หนูรู้มา เท่าที่หนูฝึกงานมา และคุณหมอก็จะดูจากคอมพิวเตอร์อีกทีว่ามีปลายประสาทเนี่ย หนูเป็นโรคลมชักใช่ไหม ที่หนูมา present เนี่ย เพราะว่าหนูเป็นโรคลมชัก หนูเลยอ่านหนังสือเกี่ยวกับชีววิทยา พอดีอ่านเจอ Neuro เนี่ย มันเกี่ยวกับตัวยา หนูทานโทโบแม็กหนูทานเดปกินตั้งแต่เล็ก ตอนแรกมี2ตัวโทโบแม็กกับเดปกิน แล้วมันเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะหนูน้ำหนัก ขึ้นเยอะ แต่ที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ย หนูเลยต้องทานโทโบแม็ก100 มิลลิกรัม ต่อมา การนอนทีนี้หนูต้องไปไซคายแล้วไซคายคือจิตเวช คือหนูต้องใช้การกระตุ้นช่วยให้หลับ การกระตุ้นนะคะ 1สมองกับสายตา อันนี้คุณหมอรู้กันว่ามันเกิดการ ตาด้านซ้ายประสาทตาสำคัญ อาจารย์แพทย์น่าจะรู้ประสาทตาตาสองข้างเนี่ย คุณหมอเน้นตั้งแต่เล็กจนโตเลยตั้งแต่หนู6 ขวบอ่ะ เขาเน้นประสาทตาตาถ้าโดนพริกโดนฝุ่นให้ไปลืมตาในน้ำสะอาด 024ก็บอกว่าให้ลืมตาในน้ำสะอาด อ่ะหนูเอาเกล็ดเล็กๆนะอันนี้มาให้แล้วเกล็ดเล็กๆต่อไป เด็กผู้หญิง อายุ 12-15 ปี ต้อง ตรวจสูตินารีเวชหนูยังตรวจเลย เพราะเกี่ยวกับประจำเดือน ข้อหนึ่งประจำเดือนเดี๋ยวนี้เด็กไวไฟ ข้อหนึ่งเด็กอายุ12หนูมีน้องสาวหลานสาวอายุ12ต้อง ปิดคือว่าปิดหน้าอกแล้ว คือมีประจำเดือนรอบเดือนเริ่มมาแต่หนูมีประจำเดือนตอนอายุ17เพราะอะไรรู้ไหมคะ เรากินไก่ KFC เนี่ย มันอึมแล้วอะ <laughs> เหมือนหนูอะ หนึ่งตรวจภายใน ตรวจภายในต้องตรวจ ทุกร่างกายอะ คือการ คุณหมอคงทราบว่าคนไข้อย่างหนูเนี่ย ต้องตรวจภายในและภายนอก หนึ่งตอนนี้มีโควิด-19 คุณหมอยังให้ เจลล้างมือหนูมาเลย พยาบาลยังให้ สเปรย์แอลกอฮอล์มา รถไฟฟ้ายังมีสเปรย์แอลกอฮอล์เลยต้องล้างมือ แล้วก็ต้องใส่แมสคุณหมอยังดุหนูอยู่เลยให้ใส่แมสบางทีหนูบอกไม่ไหวแล้วค่ะหนูหายใจไม่ออกหนูดมยาดมดีกว่า แต่น้าชายหนูว่าเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดฉีดที่แมสแล้วก็ใส่ มันก็โล่งดีเหมือนกันนะ อ่ะ หนูมี ไอ้แผ่นแปะอะ เซเว่นอีเลฟเว่นมันขายไอ้แผ่นแปะหัวหอมอ่ะ หนูเอามาลองใช้ดู แม่บอกว่าไม่ได้ มันจะเป็นมะเร็ง หนูก็ไม่ได้ใช้นานละ เดี๋ยวหนูต้องทดลองอีกทีเกี่ยวกับสเปรย์แอลกอฮอล์กับไอ้ แมสปิดปากหนึ่งตอนนี้โควิด-19 โควิด30เนี่ยใส่แมสปิดปาก อันนี้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะคุณหมอ ต่อไป ที่หนูรู้มาอีก ใต้ท้องทะเลลึกมีนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอน แล้ว หนูอยากทราบว่า ถ้า ว่ายน้ำเนี่ย ใช้ คุณแม่บอกว่าถ้ามีประจำเดือนแล้วอยากเล่นน้ำต้องใช้ ผ้าอนามัยแบบสอด แต่หนูไม่กล้าใส่อย่างแน่นอน ถ้าใครกล้าใส่ก็ลองทดลองดูนะคะ หนูไม่กล้าใส่เพราะมันจะเจ็บ ใครกล้าใส่ก็ทดลองดูนะคะเพราะหนูไม่กล้าใส่เพราะหนูเป็นคนไข้ถ้าหนูไม่กล้าใส่เพราะว่า มีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่อเมริกา เขาอยากเล่นน้ำ เขาใช้ผ้าไหมแบบสอดเพราะที่อเมริกามีผ้าไหมหลายหลายอย่าง เขาใช้ผ้าไหมแบบสอด แล้ว หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนั้นหนูไปอเมริกาครั้งแรก คือไปซันฟรานเขาใช้ผ้ามันแบบสอดหนูเห็นแล้วแบบหนูกลัวมันเจ็บ แล้วที่หนูเล่ามาทั้งหมดเนี้ย มันเป็น ประสบการณ์ชีวิตของหนูคนเดียวนะที่หนูเล่าในระบบประสาทเพราะอะไร หนูไม่สบายหนูมา แชร์ความคิดให้คุณหมอฟัง ใครสนใจเรื่องอะไรสาระน่ารู้อะไร เกี่ยวกับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้และสนใจคลิปต่อไป อยากให้หนูทำคลิปอะไร แต่ส่วนใหญ่หนูจะตีขิมกับทำคลิป สาระน่ารู้คลิปนี้ใครสนใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไหนไหนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ